สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ความคืบหน้าคดีเมืองกาญจน์ ลุงจรูญฟ้องครูปรี ทนายวรยุทธ์ฟ้องเท็จ เบิกความเท็จ นัดสืบพยานวันนี้ปรากฏว่าครูปรีและทนายแปลงกายเป็นบันไดเลื่อนขอจำหน่ายคดีชั่วคราว ขอให้ฟังคำพิพากษา ฎีกาคดีหลักก่อนฝ่ายโจทก์ไม่ค้านนัดพร้อมใหม่รอฟังผลฎีกา 14 มีนาคม 65 เวลา 9 นาฬิกา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าผลฎีกาอีก 6 เดือนถัดมานะครับบอกว่า ปีหน้านานจังค่ะ ถัดมานะครับบอกว่ารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่ของตัวเองก็ยังดันทุรังนอครูถัดมานะครับบอกว่าแท้ ไปได้อีกรู้แต่แรกมันไม่ใช่ของตัวเองถัดมานะครับบอกว่า รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหวถัดมานะครับบอกว่าเกษียณพอดีถัดมานะครับบอกว่าเสี่ยวบักเถยนี่เองถัดมานะครับบอกว่าดำน้ำไปเรื่อยๆไม่ยอมรับความจริงว่าหมดสิทธิ์แล้วฮึฮึถัดมานะครับบอกว่า เลื่อนไหลไปตามแปะถัดมานะครับบอกว่าเลื่อนให้สุดสะดุดที่คุกถัดมานะครับบอกว่ายื้อไปให้เกษียณถัดมานะครับบอกว่า ติดเชื้อแปะอีกแล้วถัดมานะครับบอกว่าปากดีกันทั้งคู่พอจะเข้าไต่สวนนี่เหมือนจุดๆๆถัดมานะครับบอกว่ายังรอฟังคดีพยานเท็จชื่อนายจุดๆๆอยู่นะฟ้องด้วยไหมถัดมานะครับบอกว่า พยานปากอื่นน่ะดูเหมือนจะยังไม่ได้ฟ้องนะคะถัดมานะครับบอกว่า อีกนานเลยครับผมถัดมานะครับบอกว่าอยากรู้ถ้าฎีกายืนกล้วยกับครูปรีจะเอาอะไรมาค้านฟ้องเท็จอีก ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ลุงพลโชคดี พระองค์ทรงดูแลทุกสุขของราษฎรมาตลอดทรงตรัสว่าชอบทำงาน อยู่เบื้องหลังเงียบๆไม่อยากเป็นข่าวพื้นที่ดินของพระมหากษัตริย์ทรงให้ย้ายสนามม้าเพื่อสร้างสวนสาธารณะทรงย้ายสวนสัตว์ดุสิตเพื่อสร้างโรงพยาบาล ทรงบริจาครถ เครื่องมือแพทย์ ยาและอื่นๆเพื่อป้องกันโควิด ทรงมอบถุงพระราชทานแก่ประชาชนที่ประสบภัยต่างๆ พระองค์ทรงมีโครงการช่วยเหลือประชาชนอีกมาก ทรงตรัสว่าจะดำเนินรอยตาม พ่อหลวงร.9 ในการช่วยเหลือประชาชน ปัญหาที่ทำกินสองงานในกกอก พระองค์ทรงทราบจากข่าวทีวี บทความ YouTube และ ทหาร องครักษ์ ที่เข้าไปสืบหาความจริงตลอดมาทุกเรื่อง ที่นั่น ได้ความว่าทางราชการ มีการดำเนินคดี ต่อคนทำกินในพื้นที่สองงานที่กกอกบุกรุกตัดกิ่งไม้สร้างพญานาค ทั้งที่เขามีสค.1มาแสดงก็ยังโดนหลายข้อหา พระองค์ ไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่รัฐดำเนินการอะไรที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน ทรงต้องการเห็นประชาชนได้รับความเป็นธรรม จึงทรงให้ตั้งมูลนิธิ ภัทรประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ภูบดินทร์ เพื่อพัฒนาที่อยู่ ของประชาชนที่อาศัย ในที่ดินของรัฐทุกประเภท เช่น ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าไม้ถาวร ป่าอนุรักษ์ตามกฎหมาย ที่ราชพัสดุ ที่สาธารณประโยชน์ เพื่อให้ประชาชนอยู่อาศัยทำกินโดย ไม่ต้องระแวงเจ้าหน้าที่รัฐ ที่จะมาจับกุมดำเนินคดีหรือ ขับไล่ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในพระที่นั่ง อัมพรสถาน ส่งมอบทุน 10,200,000 บาท มีร.10 กับพระราชินีเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา เจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภาเป็นองค์ประธานกรรมการและคณะกรรมการอีก 30 ท่าน ถือเป็นมูลนิธิที่ใหญ่มาก ดูแลที่ทำกินประชาชนคนจน หลายล้านคนทั่วประเทศ ต่อไป ใครจะแกล้งใครไม่ได้อีกแล้ว คดีของประชาชนเกี่ยวกับกรณีนี้ จะเคลียร์จบลงตามขั้นตอนทั้งหมด สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คลิปเสียงผู้ใหญ่นิ่มคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หมอปอเอาไปเปิด เกิดจากผู้ใหญ่นิ่มเป็นคนปล่อยคลิปเหรอคะ เข้าใจมาตลอดว่าคลิปถูกปล่อยมาจากผู้หญิงคนนั้นนะคะ เห็นว่าทะแนะจะดำเนินคดีกับผู้ใหญ่นิ่ม ว่าเป็นคนเอามาปล่อยว่าสั้นทะแนะขู่ลุงพลอีกต่างหากว่าคดีที่ลุงพลฟ้องทะแนะถ้าศาลยกฟ้องทะแนะจะฟ้องกลับทันทีกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาว่าสั้นซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า เรื่องนี้ผู้ใหญ่นิ่มน่าจะเป็นผู้เสียหายนะถัดมานะครับบอกว่าผู้ใหญ่นิ่มเป็นผู้เสียหายถัดมานะครับบอกว่าวุ่นวายยุ่งเหมือนลิงแก้แหรอดูผลกรรมจากการกระทำก็แล้วกันถัดมานะครับบอกว่า คลิปเสียงนี้หมอปอเป็นคนปล่อยครั้งแรกเลยค่ะแล้วหมอปอก็เอาไปให้ตำรวจและตอนนั้นลองไปรื้อดูคลิปดูค่ะ ถ้าเขา ไปลบค่ะเพราะฉันว่างานตอนนั้นดูทุกคลิปที่หมอปอพาลุงไปทุกที่ค่ะถัดมานะครับบอกว่าถ้าจำไม่ผิดแกไปแจ้งความคนปล่อยคลิปนะถัดมานะครับบอกว่า มันถ้าจะบ้าถ้าใครไม่แกร่งจริงนะเอาไม่อยู่นะคะไม่เคยทำอะไรผิดเลยกิ้งกือถัดมานะครับบอกว่า ไอ้เถยมันมั่วต้องกล่าวโทษคนปล่อยคลิปออกสู่สาธารณะไม่ใช่แจ้งเจ้าของเสียงในคลิป มันโดนไป4คดี นั่นเพราะมันปล่อยคลิป ถัดมานะครับบอกว่า ทะแนะ จะขู่ให้พลถอนฟ้องอีกหรือเปล่า ถัดมานะครับบอกว่า กิ้งกือถูกเผาถัดมานะครับบอกว่าโอ้ยถัดมานะครับบอกว่าคลิปนั้นมีคนปล่อยค่ะและผู้ใหญ่นิ่มยังได้แจ้งความคนปล่อยคลิปจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการถอนแจ้งความค่ะ เคยได้คุยกับคนใกล้ชิดผู้ใหญ่นิ่ม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันว่าหยุดคิดสักนิดก่อนจะเชื่อนุ้ยฮอลแลนด์ที่แอบอ้างเบื้องสูงว่ามูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์นั้นจะช่วยให้ศาลไม่ฟ้องชัยพลในคดีรุกป่า อีฉันมองว่านุ้ยกำลังละเมิดอำนาจศาลอีกด้วยเพราะคดีนี้ขึ้นสู่ศาลแล้ว YouTube ท่านไหนไปเฮตาม ลบคลิปซะนะคะ ไม่งั้นชัยพลงานเข้าอีกว่าไปแอบอ้างดึงฟ้ามาต่ำ มูลนิธิดังกล่าวจัดตั้งมาเพื่อให้ชาวบ้านที่ไม่มีที่ทำกินและอยู่ในสถานะบุกรุกป่าบุกรุกที่หลวง ได้รับความคุ้มครองให้ได้เอกสารสิทธิ์ ในที่ดินที่ตนทำกิน มาอย่างถูกต้องนี่คือเจตนารมณ์ของมูลนิธิ หวังแก้ปัญหาที่ทำกินของประชาชน ไม่ใช่แก้ปัญหาที่สร้างพญานาค แต่กรณีชัยพลไม่ได้รุกป่าเพื่อทำกิน แต่โดนรุกป่าเพื่อสร้างพญานาคดังนั้นคดีของชัยพลต้องสู้เอง ด้วยการแสดงว่าไม่มีเจตนาตามที่ถูกกล่าวหา ไม่ใช่จะไปขอให้มูลนิธิมาช่วยหรือศาลจะไม่ฟ้องเพราะ พระบารมีในหลวง อย่าเลอะเทอะ เบาๆ ความหิวแสง หิวยอดวิวกันบ้างแล้วใช้สติ ใช้สมองกลั่นกรองก่อนจะใช้ปาก คงจะช่วยชัยพล ได้ไม่น้อย หยุดบ้าบอกันบ้างก็ดีค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ปวดหัวกับพวกนี้ทำไมชอบไปรบกวนพระองค์ท่าน งวดก่อนก็ร่ำร้องจะให้ไปถวายฎีกา ทีหนึ่งแล้วปวดขมับถัดมานะครับบอกว่าสร้างคอนเทนต์กันจนลืมคิดไปว่าคดียังไม่สิ้นสุด เอ๊ะ หรือจะคิดแต่เพียงใครจะเดือดร้อนกูไม่สนใจ สนแต่ยอดวิวว่าสั้นถัดมานะครับบอกว่า มันไม่มีสมอง ถัดมานะครับบอกว่าบ้าบอคอแตก อยู่นอกคงว่างจัด หาแต่เรื่องไม่พูดอะไรกับบ่มีไผว่าเด้อ